สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมปุเรศนะครับวันนี้ จากคลิปที่แล้วที่แจกพระหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับ ที่สร้างในพิธีไหว้ครู แจกไป5องค์นะครับในเพจ คราวนี้ ตามสัญญาครับที่ผมบอกว่าผมจะมาแจกต่อใน YouTube นะครับเพื่อนๆที่ เป็น FC ใน YouTube เนี่ยนะครับ ใครกดแชร์นะครับผมใครกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับมีสิทธิ์ร่วมสนุกทุกคน นะครับวันนี้ผมจะแจกนะครับเหรียญ เสมาจิ๋ว นะครับจัดสร้างโดยวัดป่าหนองหล่มปีพ.ศ. 2558 นะครับ เหรียญเสมาจิ๋วหลังยันดวงนะครับผม เหรียญเสมาจิ๋วหลังยันดวง มีเนื้อทองคำเนื้อทองคำนี่ ขายนะครับ <laughs> เนื้อทองคำนี่ขายสำหรับใครที่สนใจนะครับ ราคาเพียง 28,000 บาทนะครับ 28,000 บาทเนื้อทองคำแท้ๆ หลังยันดวงนะครับหมายเลข13นะครับหมายเลข13หมายเลข13นะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ อยากได้นะครับวันนี้ผมมีมาแจกนะครับ1 2 3 4 5 6 7มีมาแจก7องค์นะครับ7รางวัล สำหรับใครที่แชร์คลิปนี้นะครับแล้วคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะครับ รับร่วมสนุกนะครับร่วมสนุกได้เลย จับฉลากวันที่31เมษายน 2562 นะครับ จับฉลากวันที่31นะครับ สำหรับใครที่ต้องการร่วมสนุกก็ แชร์แล้วก็คอมเมนต์ใต้เลย สำหรับวันนี้ผมปุเรศนะครับมี วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลแห่งวัดบ้านจาน มาให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับ วันนี้มี พระนาคปก บล็อกทองคำนะครับครั้งก่อนผมได้ สอนวิธีการดู เก๊แท้บล็อกนาคพ่นน้ำไปแล้วนะครับวันนี้มีบล็อกทองคำหรือว่าบล็อกหน้าใหญ่ มาให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันนะครับผม เก๊แท้เป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันครับ ลืมแจ้งไปนะครับพระที่ แจกร่วมสนุก7รางวัลนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงไม่ใช่เนื้อทองคำนะครับ หลังยันดวง เนื้อทองแดง7รางวัลนะครับสำหรับเนื้อทองคำ เนื้อทองคำนี่ให้เช่าบูชานะครับ 28,000 บาท นะครับเบอร์13ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับทองคำแท้นะครับผม ทองคำแท้ ทีนี้เรามาดูพระนาคปก รุ่นเสาห้าบูชาครูปีพ.ศ. 2543 นะครับ จัดสร้างโดยวัดสุทัศน์นะครับ บล็อกทองคำหรือบล็อกหน้าใหญ่นะครับ บล็อกทองคำหรือบล็อกหน้าใหญ่แตกต่างจากบล็อกนาคพ่นน้ำยังไงนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตเดินไปหยิบ บล็อกนาคพ่นน้ำเปรียบเทียบให้ดู นิดนึงนะครับ จะได้แยกกันง่ายๆนะครับผม ใช้กล้องขยายนะครับ อันนี้บล็อก ทองคำนะครับบล็อกทองคำสำหรับ ใบหน้าขององค์พระนะครับเห็นไหมครับ จะอวบอูมหรือเขาจะเรียกอีกอย่างว่าบล็อกหน้าใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะไม่มี รอยนาคพ่นน้ำพูดง่ายๆเดี๋ยวผมให้ดูบล็อกนาคพ่นน้ำ เห็นไหมครับ บล็อกนาคพ่นน้ำน่าจะเล็กกว่านะครับแล้วก็ จะมี เป็น เหมือนรอยแกะบล็อกที่เป็นนาคเหมือนพญานาคกำลังพ่นน้ำเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ โอเค สำหรับวิธีการพิจารณาเก๊แท้นะครับ สำหรับการพิจารณาเก๊แท้ พื้นฐานเบสิกของการดูพระเหรียญนะครับอันดับแรก องค์พระจะต้องคมชัด องค์พระจะต้องคมชัด มีมิติในการแกะบล็อกที่ปั๊มเข้าไปอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ คำว่าคมชัด เป็นอย่างไรนะครับ คมชัดก็อย่างเช่น เส้นจีวรตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนูนเป็นเส้น เด่นทีเดียวนะครับผม แล้วก็ ลองซูมดูนะครับเดี๋ยวลองซูมดู เส้นเสี้ยน นะครับที่เกิดจากการปั๊มเห็นไหมครับเมื่อเราเอียงดู จะเห็นเส้นเสี้ยน บริเวณพื้นเหรียญ นะครับ เส้นเสี้ยนอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ แม้กระทั่งตรงไหล่หลวงปู่อะไรพวกนี้นะครับ สำหรับพระที่สภาพยังเดิมๆอยู่ก็จะดูง่ายหน่อยแต่ถ้าพระสึกพระที่สภาพผ่านการใช้ก็ ต้องพิจารณาหลายส่วนประกอบนะครับเห็นไหมครับ แถว แถวนี้เห็นไหมฮะ ลักษณะของ พญานาคนะครับ มีมิติคมชัดนะครับผม เมื่อเราพลิกมาดูด้านหลังนะครับ ความคมชัดของตัวหนังสือเห็นไหมครับ <coughs> ความคมชัดของตัวหนังสือ เดี๋ยวซูมเลยดีกว่า ตัวหนังสือของหลวงปู่จะต้องคมชัด ไม่รีบนะครับไม่รีบ เป็นแท่งๆแล้ว สังเกตเห็นอะไรไหมครับ บนตัวหนังสือ ผิวจะออกผิวมะระเห็นไหมครับ จะไม่ใช่ผิวเรียบๆนะครับ แล้วก็เส้นเสี้ยนต่างๆที่เกิดจากการปั๊มเนี่ยนะครับ เมื่อเราเอียงเข้าหาแสงนะครับเห็นไหมครับ เมื่อเราเอียงเข้าหาแสงจะมีเส้นเสี้ยนที่เป็นสายฝนเนี่ย จำนวนมากนะครับจำนวนมาก เห็นไหมครับอยู่ข้างๆตัวหนังสือ หรือว่าตรง ข้างๆยันเห็นไหมครับ บริเวณเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีจำนวนมากนะครับ มีเส้นเสี้ยนที่เกิดจากการปั๊มอย่างเป็นธรรมชาติจากการแกะบล็อกเนี่ยนะครับ เส้นเสี้ยนสายฝนเห็นไหมครับ เมื่อเราเอียงดูเข้ากล้องขยายนะครับ ลองเอียงดูหลายๆมุมนะครับเห็นไหมฮะ เส้นเสี้ยน เยอะมากๆครับ เส้นเสี้ยนเยอะมากๆ องค์นี้โค้ดเทาะ ตอกตอน เริ่มพัง โค้ดเริ่มชำรุดนะครับ โค้ดเริ่มชำรุด ทำให้มีการทำโค้ดเทาะขึ้นมาใหม่ สำหรับพระรุ่นเสาห้าบูชาครู จะมีโค้ดเทาะอยู่2ตัวนะครับ อันนี้โค้ดเริ่มชำรุดนะครับออกจะเละๆนิดนึง นะครับก็ไม่เป็นไร เราดูองค์ประกอบอื่นๆได้นะครับ จุดสังเกตจุดหนึ่งเห็นไหมครับ จุดสังเกตจุดหนึ่งของพระนาคปก เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นขอบซ้อนเห็นไหมครับ เส้นขอบซ้อน เห็นไหมฮะ จนถึงข้างบน นะครับจนถึงข้างบน สังเกตยันจะไม่ชิดตรงนี้นะครับจะมีระยะห่างนะครับของเก๊บางบล็อกยันจะขึ้นไปชิดนะครับ แล้วให้เพื่อนๆดูตรง มันจะเป็น ตัวขอบซ้อนข้างในอะครับ ด้านนี้จะใหญ่กว่าด้านนี้เห็นไหมฮะ ทุกเหรียญนะครับผมดูแล้วทุกเหรียญ ด้านนี้จะเป็นเรียวๆบางๆกว่าด้านนี้ นะครับสังเกตที่เส้นซ้อนนะครับ สังเกตที่เส้นซ้อนนะครับแล้วก็ ดูที่ธรรมชาติ ของเส้นเสี้ยนนะครับ ธรรมชาติของเส้นเสี้ยน ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆ สังเกตนะครับก็คือตัวตัด ในปีพ.ศ. 2543 นะครับ ก็คือตัดคม แล้วก็ขาดยุ่ย นะครับตัดคมขาดยุ่ย เห็นไหมครับ จุดสังเกตตัวตัดของเหรียญ รุ่นเสาห้าบูชาครูพิมพ์นาคปกนะครับ ในยุคพ.ศ. 2543 วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครที่ ต้องการแบ่งบูชานะครับก็สอบถามผมมาได้หรือว่ามีพระของหลวงปู่หมุนที่จะให้เช่าบูชานะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับ 0824580066 นะครับหรือ Line ID @PU86 ตัว วันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดขอลาไปก่อน นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาเยี่ยมชมร้านผมก็มาได้ที่พันทิพย์บางกะปินะครับห้างพันทิพย์บางกะปิ อยู่คนละฝั่งกับเดอะมอลล์นะครับอยู่คนละฝั่งกับเดอะมอลล์บางกะปิจะติดกับตลาดบางกะปินะครับมีที่จอดรถเยอะแยะนะครับอยู่ชั้น5ขึ้นบันไดเลื่อนมาร้านผมอยู่ขวามือเลย ยังไงเข้ามาก็โทรนัดก่อนแล้วกันเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเผื่อผมไม่ได้เข้าร้านนะครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับ